สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ หลังจากเมื่อวานไส่เบ็ดไว้ครับผม ไส่เบ็ดไว้หนองนี่ละ มื้อนี้ก็สิมายามครับ เป็นหนองชลประทานนะครับหนองชลประทานภู คืนนี้ฝนตกครับ ฝนตกแห้งก็เลยบ่ได้ยามถ้ายามยามเช้า เบิ่งครับ ว่าสิหมานหรือบ่ ฝนตกจนน้ำท่วมเบ็ดเลย ครับหลังแรก หลังแรกหล่อนหมดเลยครับ สิหมานบ่น้อ บ่ได้ยามยามคืน ฝนตกแห้งจนน้ำเกือบท่วมเบ็ด หลังนี้ก็หล่อน ถึกแล้วครับถึกแล้ว ถึกปลาแล้วครับ เบ็ดเท่าติงนึงนกเลย เป็นปลายังเนาะ เอ้า โอ้ ปลาเข็งครับปลาเข็ง หลังแรกก็ถือกับเป็นปลาเข็งครับ เบื้องหลังนี่ถือปลาหยังเนาะ ถือปลาบูครับ ถือปลาบู ปลาบูน้อยเนาะ อีกแล้วตัวที่สองห้างก็เป็นปลาบูน้อย สุดท้ายก็ยามแล้วล่ะครับ นี่แหละครับปลา สองสามตัว บ่หมานครับ เบ็ดสี่สิบหลัง เพราะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ บ่ได้ยามนะครับ มื้อนี้แหละครับเป็นมื้อที่บ่หมานที่สุดของปี บ่เป็นหยังครับมื้อหน้าเดี๋ยวเรา แก้มือใหม่ ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ